คราวนี้เรื่องของสีนะครับ คลิปนี้จะอธิบายโดยรวมก่อนนะครับ เรื่องของสีถ้าเราเลือกบัตรเลือก Paint ตรงนี้เนี่ย สามารถ Paint ลงมาได้นะครับ เลือกสีตรงนี้ก่อนก็ได้ ว่าจะเอาสีอะไรนะครับ ดูดสีก็ได้เช่นกัน ถ้าเราโหลดรูป reference เข้ามานะครับ เนี่ยถ้ามีไกด์สีนะครับ ก็โหลดสีขึ้นมาได้ ลองดูก่อน พอเราได้เสร็จปุ๊บ ถ้ามันแยกชิ้นกันอย่างนี้ ก็สามารถเทสีลงมาได้เลยนะครับ เทสียังไงก็เลือกที่บัตรตรงนี้ก็ได้ มันมีสองส่วนนะครับ ส่วนทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้ Paint All ก็จะเป็นการเทสีนะครับ ถ้าเราเลือกที่หน้า นะ เอาใหม่แป๊บหนึ่งโอเคอ่ะผมก็จะเทสีเนื้อนะครับ เดี๋ยวหาก่อน ถ้าเราปรับคร่าวๆอย่างนี้ก่อน แล้วเราก็เทลงไปก่อนก็ได้นะครับ พอเทไปเสร็จปุ๊บ ถ้าจะระบายส่วนตรงไหนเพิ่มนะครับ ก็ระบายได้เลยนะครับ คราวนี้เวลาเราระบายลงไป มันก็ขึ้นอยู่กับความละเอียดอยู่ดีนะครับ ถ้ามันละเอียดเยอะ มันก็จะทำงานง่ายขึ้น ก็ส่วนของ texture ถ้าอยากใส่ ก็อย่างที่บอกที่ผมทำสกรีนเมื่อกี้ก็คือต้องหาค่าขาวดำมานะครับ มันสามารถทำ texture ได้ เนี่ยเหมือนอันนี้ผมก็เอาไหมแล้วถ้าอยากได้น้ำหนักอื่นเพิ่มก็ลองดูเข้มๆหน่อย ตั้ง ตั้งบัตรเหมือนพวก Paint ปกติเลยนะครับ เนี่ย ความละเอียดขึ้นอยู่กับความละเอียดของ model เหมือนกันนะครับ ถ้า model ไม่ละเอียดมาก เวลาเรา Paint ลงไป มันก็จะไม่ละเอียด เห็นไหมมันลงช่องตาม ตาม เอ่อ โพลีกอนนะครับ ถ้าผมตั้งอันนี้ให้มันละเอียดมากขึ้น แต่อย่าลืมต้องเซฟหน่อยนะครับ ถ้าไม่เซฟเนี่ย เวลามันแฮงออกไป มันจะจำไอ้ที่มัน auto save ล่าสุดนะครับ อันนี้ถ้าเราตั้งความละเอียดมากขึ้นนะครับ ตั้งก่อน ดูว่าอยากได้ละเอียดประมาณไหน ถ้าตั้งประมาณนี้ โอเค ผมก็กด remap ไปนะครับ เนี่ย อันนี้ก็จะละเอียดมากขึ้นนะ ลองดูกันก่อน อ๋อ ลูกตาเป็นรูเลย อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมทำลูกตามาแปะเลยดีกว่า ทำเป็นก้อนกลมๆนะครับ เอ่อ สเฟียร์ คืออย่างที่บอกว่าปั้น model เนี่ยมันสามารถปั้นได้หลายอย่างนะครับ มันมีวิธีหลายวิธีเพื่อที่จะทำให้เราภาพออกมาตามที่เราอยากได้ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งในนั้นนะครับ เนี่ย โอเค คร่าวๆนะครับ นี่ ผมก็มิเรอร์อีกข้างหนึ่งด้วย แล้วก็กดวางไป เนี่ย เหมือนตอนนี้ก็ได้ลูกตามาแล้วสองอันเลย ก็ Paint เอาละกัน Paint ตาดำอ่ะ ตาดำไม่ละเอียด ก็ต้องทำให้มันละเอียดมากขึ้นนะครับ ผมเอา symmetry ออกก่อน เพราะว่าเดี๋ยวผมจะ Paint พวกแววตานะครับ ให้มันอยู่ด้านขวา นี่ ทีนี้คิ้วอยาก Paint ก็ Paint เอาก็ได้นะครับ ก็เลือก เลือกชิ้นก่อน อ่ะ เจอละ เอาไม่ใช่ อันนี้นะครับ สีดำ เนี่ย ตัวหน้ากากก็ถ้าอยากแต่งก็แต่งได้นะครับ มันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่เนาะ ชิ้นไหนนะ ชิ้นนี้ อ่ะ ชิ้นนี้นะครับ ก็ลองแต่งดูใหม่ เนี่ย ค่อยๆแต่งนั่นแหละนะครับ ก็ Paint เพิ่มเอาก็ได้ เนาะ หรือไม่ก็ปรับให้มันละเอียด น้อยลงนะครับ เดี๋ยวผมลองปรับให้ความละเอียดน้อยลง คร่าวๆนะครับ ก็เดี๋ยว คลิปอื่นเดี๋ยวลองทำให้ดูใหม่นะครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมลองเทสีให้ครบ แล้วก็เดี๋ยวลอง จัดแสงอะไรให้ดูนะครับ นี่ผมระบายเพิ่มนะครับ เป็นไกด์เฉย เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ เอ่อ render กันแล้วกัน หรือตัว Nomad เองเนี่ยมันสามารถตั้งนะครับ ตั้งให้ เอ่อ ตัว render มันจะสวยขึ้น นะครับ ที่ผม Paint ให้ครบก่อน ปะแป้ง นิดหน่อย เติมแก้มก่อน สีไม่สวย อืม อืม โอเค คร่าวๆนะครับ อ่ะ มาดูเรื่องของ render กันนะครับ ปกติแล้ว เราจะเปิดโหมดนะครับ ที่เป็นเขียนว่า post process นะครับ ถ้าเราไปเปิด post process จะสังเกตว่ามันจะมีเรื่องของ occlusion อยู่ อ่ะ เดี๋ยวผมไล่เปิดทีละอันให้ดู เปิด maximum นะครับ max sample แล้วก็ full resolution แล้วก็ reflection ambient นะครับ ambient ค่าตรงนี้แหละ ที่มันจะทำให้ realistic กับไม่ realistic นะครับ occlusion มันคือค่า object เวลามันใกล้กัน มันจะเป็นเกิดเป็นเงาสีดำนะครับ ที่ผมลองผลักให้ดู อันนี้มันอาจจะ over ไป เอาประมาณหนึ่งนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถตั้งอะไรได้อีกนะครับ ตัวแต่ละชิ้นของมันสามารถเพิ่มความมันวาวได้นะครับ ยกตัวอย่าง อ่า นี่ไม่เอาละ อ่า ลูกตาเนี่ย ในโหมดตรงนี้เองเนี่ย ถ้าเราสังเกตว่ามันจะมี material อยู่นะครับ ตรง material ตรงนี้เราสามารถ edit เพิ่มได้เองนะครับ ได้เองยังไง ถ้าผมตั้งเรื่องของ ให้มันใส อ่า อันนี้คือความใสเนาะ เนี่ย ถ้าบาง object เราอยากให้มันเป็นลักษณะแบบไหน เราก็สามารถมา edit ได้เช่นกันนะครับ ไอ้พวกนี้ต้องไปลองเล่นดูว่าเล่นแล้วมันจะเป็นลักษณะแบบไหนบ้างแล้วเวลาเรา paint อะไรลงไปตรงนี้ก่อน paint เนี่ย มันจะตั้งค่าความมันวาวได้เนาะ เอ่อ ยกตัวอย่างแล้วกันเนี่ย เหมือนเวลาเห็นไหม ก่อนที่ผมจะไอเนี้ย ผมก็ปรับได้เหมือนกัน จากนั้นเวลาเรา paint ตรงนี้ลงไปเนี่ย มันก็จะเกิดความมันวาวประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันใหม่ เดี๋ยวผมจะเทสีขาวเข้าไปใหม่นะครับ นี่ เห็นไหมถ้าวาวมากมันก็จะเป็นเหมือนตาสะท้อนได้เลยนะครับ นี่ ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเราระบายสีดำลงไป คือมันจะต้องตั้งตั้งแต่แรกอะอ่ะ ตาไม่ได้เลือกสมิทตี้เอาไหม กลับมาเลือกสมิทตี้เหมือนเดิมก่อนนะครับโอเคก็ลองดูนะครับ อันนี้ไปลองเล่นกันดูก่อนนะครับ แล้วก็มันสามารถ turn table ได้นะครับ ก็หมุนโชว์ประมาณนี้นะครับ ถ้าจะ render รูปออกมานะครับ ก็ render ออกมาได้เหมือนกัน เอา tool พวกนี้ออกก่อนนะครับอัน select outline เนี่ย ต้องเอาออกนะครับ แล้วก็วิธีการ render มามาดูที่เมนูอันแรกเลยนะครับ ที่เป็นโปรเจกต์ จากนั้นเดี๋ยวผมเซฟก่อน จากนั้นให้เรามาดูในโหมดของ render นะครับ render ก็ถ้าจะเอา background ใส ก็เลือกเป็น transparency แล้วก็ render จะมีอยู่หลักๆมีอยู่ สี่ห้า อันนะครับ ถ้าจะเอาเลือก size screen ก็สามารถกดได้เลย กดได้เลยก็คือกด export ได้เลยนะครับ เขาจะ render ให้ แล้วเราค่อยเซฟ เซฟที่นี้มันก็จะเก็บไว้ใน โฟลเดอร์ ไว้ใน ใน photo ให้นะครับ นี่ไง สามารถเลือกได้ ว่าจะเซฟไว้ไหน save image เราก็จะได้มาเป็น image นะครับ image ก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ไอ้ photo นะครับ ตัวนี้ อันนี้ background ใสนะครับ สามารถเอาไปทำงานอย่างอื่นได้